Good evening, everybody. Yes, we have a good advantage, 1-0 forward, but we are in away game. We are fully aware that away game should be very tough, but we are mentally, physically well recovered and are well prepared for tomorrow game. So all our team are ready and full confidence to play against Thailand tomorrow. We want to have a good result to bring back to Malaysia.
ก็ทางเฮดโค้ชก็บอกว่า ก็แน่นอนครับว่าเกมนี้ตอนนี้ทางมาเลเซียก็ได้เปรียบเรื่องประตูอยู่1ประตูแล้วก็แถมไม่ได้เสีย away goal ในนัดที่ผ่านมาด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเขาก็รู้ดีครับว่าการเล่นเกมเยือนเนี่ยก็ไม่ใช่เกมที่ง่ายมันต้องเป็นเกมที่ยากอยู่แล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยตอนนี้สภาพร่างกายและจิตใจของนักเตะทุกคนก็ค่อนข้างพร้อมแล้วก็มีความมั่นใจนะครับแล้วก็หวังว่าในเกมในนัดนี้เนี่ยจะมีผลการแข่งขันที่ดีครับ
Yeah, I think difficult to say something this moment. Yeah, tomorrow I will calculate all the things, tactically, strategically. And tomorrow I will decide.
โอเคก็คำถามเรื่องเขาทางสื่อมาเลถามโค้ชนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการตัดสินใจที่จะให้นักเตะอาจามี่ and ควินตันไหม อาจามี่กับควินตันนะครับ ว่าพรุ่งนี้จะตัดสินใจให้ใครลงสนามนะครับทางเฮดโค้ชก็บอกว่าจริงๆก็ยังพูดยากนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ขอดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับทั้งเรื่องความพร้อมสภาพร่างกายแล้วก็เรื่องของแท็กติกนะครับพรุ่งนี้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ
If you ask me as a personal, to me, like AFF, very interesting tournament. When I was in Hong Kong, also very interesting to watch this tournament. And when I was in Korea, also very interesting to watch this tournament. When I become Malaysia national team head coach, so this is one of the target to get champion, to give Malaysia public. This is one of the important target for me. So if we go to final, it should be a great honor for me to go to final, to give proud to the Malaysia public. Yeah.
ทางนักข่าวมาเลก็ถามว่าการเข้ารอบชิงของรายการ AFF รายการนี้ครับมีความสำคัญแค่ไหนสำหรับตัวโค้ชนะครับซึ่งทางเฮดโค้ชก็ตอบว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย รายการของ AFF แน่นอนครับก็มีความสำคัญในระดับอาเซียนอยู่แล้วนะครับในสมัยเขาคุมทีมในฮ่องกงนะครับก็มีรวมถึงตอนอยู่เกาหลีด้วยก็มีโอกาสได้ดูรายการนี้บ้างก็รู้สึกประทับใจนะครับแล้วก็ แน่นอนครับว่าการที่เขาได้มีโอกาสมาเป็นเฮดโค้ชให้กับทีมชาติมาเลเซียเนี่ยแน่นอนว่ารายการนี้ก็ถือเป็นรายการที่สำคัญแล้ว และแน่นอนว่าทางทีมก็มีเป้าหมายสูงสุดในการคว้าแชมป์รายการนี้ ซึ่งเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ถ้าหากตัวเขาเองเนี่ยสามารถพาทีมชาติมาเลเซียผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้นะครับ
We cannot say we have better team. Like we all know Thailand team is very strong in Southeast Asia. Last champion, ranking around 110. So must be fully respect, must be careful to approach. Same like last game in Bukit Jalil. Of course, tomorrow we are strongly resistant. As usual, we will strongly attack them as well. We try our best, but we must be fully respect. They are good team. Every individual players have a good in skill. Even athletic side also agile. So I think we will treat them as a good team.
ทางเฮดโค้ชมองว่าทีมมาเลเซียเนี่ยดีกว่าทีมชาติไทยไหมนะครับ เนื่องจากผลการแข่งขันในนัดแรกเนี่ยก็ ขึ้นนำอยู่ 1-0 นะครับตัวเฮดโค้ชบอกว่าจริงๆก็เราคงบอกไม่ได้ว่าทีมมาเลเซียเนี่ยจะดีกว่าทีมชาติไทยนะครับ เนื่องจาก เขารู้ดีครับว่าทีมไทยก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งทีมหนึ่งในอาเซียนเป็นแชมป์เก่าปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ยังมี ranking ฟีฟ่าเนี่ยประมาณอันดับ 110 นะครับ แน่นอนเราต้อง เคารพในทีมชาติไทยนะครับแล้วก็แน่นอนต้องเกมในวันพรุ่งนี้ทางทีมก็ต้องระวัง มีความระมัดระวังอย่างดีที่สุดเหมือนเกมในนัดที่แล้วนะครับ โดยแต่อย่างไรก็ตามแน่นอนเกมสกอร์ที่นำอยู่ 1 ลูกนะครับ ก็ทำให้ทีมยังคงได้เปรียบอยู่นะครับ แต่ก็อย่างไรก็ตามทางทีมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็แน่นอนนอกจากนี้นะครับทางเฮดโค้ชก็ยังบอกว่ายังชื่นชมนะครับว่านักเตะทีมชาติไทยทุกคนเนี่ย ถือว่ามีความสามารถเฉพาะตัวที่ดีนะครับ ฉะนั้นก็ยังประมาทไม่ได้ทั้งสิ้นนะครับ
I think this is maybe his point of view, personal opinion. So I don't want to say anything. Yeah. What he think, what he saw, he can talk. But we win. He lose. That's all.
But can you see the point though of the full amount of that?
This is depend on referee decision. I cannot do anything. If I want to play 10 minutes, he will give 10 minutes or not. There is referee.
I also can say something about referee. I don't say. Okay. So this is not my authority. So just coach, focus to prepare well, doing well, win, bring back to country. That's my job.
โอเคก็ ทางนักข่าวก็ถามทางเฮดโค้ชเกี่ยวกับที่เมื่อสักครู่นี้ทางมาโน่ได้พูดถึง เรื่องจังหวะที่ มีการทดเวลาที่คิดว่าทดเวลาค่อนข้างน้อยเนื่องจากว่าอย่างที่เมื่อสักครู่ทางมาโน่ยกตัวอย่างเรื่องอย่างประตูของมาเลคองถือบอล 24 วินาทีอะไรเงี้ยแล้วเมื่อรวมๆกันแล้วเนี่ยมันน่าจะ ทดเวลามากกว่านี้นะครับก็ เขาอยากจะให้เฮดโค้ชเนี่ยมีการตอบโต้อะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทางเฮดโค้ชก็ตอบว่าจริงๆมันก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแต่ละคนนะครับ แน่นอนเขา ก็คือใครๆก็พูดได้นะครับเป็นความคิดเห็นของแต่ละคนนะครับอย่างไรก็ตามอันนี้มันก็ ขึ้นอยู่กับการตัดสินของทางผู้ตัดสินอยู่แล้วครับเขาคงไม่สามารถไปคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับผู้ตัดสินได้นะครับแต่ตัวเขาเองต้องการที่จะมุ่งสมาธิกับการเตรียมทีมการดูเรื่องแท็กติกของทีมนะครับ
Yeah, of course, the result at home definitely helped. Managing to keep the clean sheet is very important for us and was one of our goals for the home leg. So coming into this game, we know it's not going to be easy playing away in Thailand against a good Thai team. But of course, we're going to be looking to get a goal that forces them to have to score three to beat us. So yeah, it's going to be definitely a challenge, but something that we're looking to do.
ก็ทางนักข่าวถามผู้เล่นนะครับว่าเกมนี้เราโอเคแหละทางทีมนำอยู่นะครับคิดว่าเรื่องนี้ได้เปรียบแค่ไหนนะครับก็ทางนักเตะก็ตอบว่าแน่นอนครับว่าการที่นำอยู่1ประตูแถมนัดก่อนไม่ได้เสียประตู away goal ด้วยก็ถือเป็น เรื่องที่ทำให้ทีมได้เปรียบอยู่แน่นอนแต่ว่าอย่างไรก็ตามนัดนี้มันไม่ง่ายนะครับเนื่องจากมาเยือนไทยนะครับก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับก็อย่างไรก็ตามเกมนี้ก็ยังมีความท้าทาย อยู่เนื่องจากยังมี 90 นาทีที่เหลือที่ทีมจะต้องทำให้ดีที่สุดครับ